สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายใช้งาน Motion Sensor แบบ 3 สายให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากบริษัท Prowork Retail จำกัด ที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเรา ที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ Motion Sensor นะครับก็คือ Sensor ที่ใช้ตรวจจับความเคลื่อนไหวครับ เมื่อมีวัตถุเคลื่อนไหวในรัศมีการตรวจจับนะครับ Motion Sensor ก็จะทำงานครับ ซึ่ง Motion Sensor นะครับก็จะมีหลากหลายแบบนะครับ เช่น รัศมีในการตรวจจับแบบแนวตั้งหรือแนวนอน การรองรับขนาดวัตต์ของโหลดที่ใช้งานเป็นต้นครับ ซึ่งตัวอย่างในคลิปนี้นะครับผมเลือกใช้งาน Motion Sensor แบบ 3 สายของยี่ห้อ BEC ในรุ่น PSI-X หนึ่งร้อย ครับ ซึ่งจะรองรับโหลดได้ หนึ่งร้อย วัตต์ และมีรัศมี Sensor สามร้อยหกสิบ องศา โดยมีระยะตรวจจับ หก เมตรครับ สามารถตั้งให้ทำงานได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนครับ เมื่อเปิดฝาครอบด้านบนออกนะครับ เพื่อนๆจะเจอปุ่มลักและปุ่ม Time ครับ ที่ตำแหน่งบวกของปุ่มลักนะครับ ก็คือการตั้งให้ Sensor ทำงานได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆปรับไปยังตำแหน่งลบนะครับ ก็คือถ้า Sensor ตรวจพบว่ามีการเคลื่อนไหวในที่ที่ไม่มีแสงสว่าง ตัว Sensor ก็จะทำงานครับ ซึ่งในการติดตั้งครั้งแรกนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆปรับตำแหน่งมาที่ตำแหน่งบวกครับ ที่ตำแหน่งบวกของปุ่ม Time นะครับ ก็จะเป็นการหน่วงเวลาให้โหลดทำงานได้สูงสุด เจ็ด นาทีครับ แต่ถ้าเพื่อนๆปรับมายังตำแหน่งลบนะครับ ก็จะเป็นการหน่วงเวลาให้โหลดทำงานต่ำสุดที่ สิบ วินาทีครับ ที่ด้านหลังของ Sensor นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าครับ โดยสายสีน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็นสายลายทางด้านไฟเข้าของอุปกรณ์ครับ ส่วนสายสีแดงก็จะเป็นสายลายทางด้านไฟออกของอุปกรณ์ และสายสีฟ้าก็จะเป็นสายนิวทรัลของอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ภายในนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Sensor และแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ ตัวอย่างการเดินสายนะครับเราก็จะเดินสายลายในเส้นสีน้ำตาลจากเบรกเกอร์ในตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสายลายนะครับมาต่อกับสายสีน้ำตาลของ Sensor ครับ และเดินสายลายทางด้านไฟออกของ Sensor ในเส้นสีแดงนะครับไปยังขั้ว L ของหลอดไฟครับ และเดินสาย neutral จาก neutral bar ที่ตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย neutral นะครับมาต่อกับสาย neutral ในเส้นสีฟ้าของ Sensor ครับ และเดินสาย neutral นะครับต่อไปยังขั้ว N ของหลอดไฟดังรูปวงจรตัวอย่างนี้ครับ ลักษณะการเดินสายนะครับเราก็จะต่อสายลายกับสายเส้นสีน้ำตาลของ Sensor ครับ และต่อสาย neutral นะครับเข้ากับสายสีฟ้าของ Sensor ครับ ส่วนสายลายทางด้านไฟออกในเส้นสีแดงนะครับก็จะต่อสายไปยังขั้ว L ของหลอดไฟครับ และเดินสาย neutral จากขั้ว N ของหลอดไฟนะครับไปต่อกับจุดต่อสาย neutral ครับ ลักษณะการทำงานนะครับหาก Sensor ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ก็จะต่อวงจรเพื่อจ่ายไฟให้หลอดไฟหลอดไฟจึงสว่างครับ โดยหลอดไฟนะครับก็จะสว่างเท่ากับระยะเวลาที่เพื่อนๆปรับตั้งเวลาไว้ที่ปุ่ม Time ของ Sensor ครับ และเมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับในระยะการตรวจจับของ Sensor หลอดไฟก็จะดับเองโดยอัตโนมัติครับ เมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับหลอดไฟก็จะสว่างสิบวินาทีก่อนที่จะดับครับ และเมื่อ Sensor ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้นะครับก็จะเชื่อมต่อวงจรเพื่อจ่ายไฟให้หลอดไฟหลอดไฟจึงสว่างครับ เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งไว้นะครับหลอดไฟก็จะดับเองอัตโนมัติครับ หากเพื่อนๆมีหลอดไฟมากกว่าหนึ่งหลอดนะครับก็ให้เพื่อนๆต่อหลอดไฟขนานกับหลอดไฟดวงแรกครับแต่เพื่อนๆจะต้องดูด้วยนะครับว่าหลอดไฟที่เพื่อนๆต่อใช้งานนั้นรวมแล้วจะต้องไม่เกินค่าวัตต์ที่ Sensor สามารถรองรับได้ครับและตำแหน่งที่ติดตั้ง Sensor นะครับก็ควรอยู่ห่างจากหลอดไฟประมาณ หกสิบ เซนติเมตรและติดตั้งให้ห่างจากวัตถุที่ปลิวตามลมง่ายเช่นผ้าม่านหรือต้นไม้เป็นต้นครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานหลอดไฟเดิมอยู่แล้วนะครับและต้องการติดตั้ง Motion Sensor แบบ 3 สายเพื่อควบคุมหลอดไฟ เพื่อนๆจะต้องแก้ไขสายวงจรเดิมครับ โดยเริ่มจากการปิดเบรกเกอร์ไฟฟ้านะครับแล้วต่อสายลายที่ออกจากสวิตช์มาเข้ากับสายสีน้ำตาลของ Sensor ครับ และต่อสายสีแดงของ Sensor นะครับเข้ากับสายลายที่ไปยังหลอดไฟครับ และต่อสาย neutral นะครับเข้ากับสายสีฟ้าของ Sensor และสาย neutral ของหลอดไฟครับ เวลาใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ไว้ครับ ไฟก็จะจ่ายให้กับ Sensor และเมื่อ Sensor ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้นะครับ ก็จะต่อวงจรเพื่อจ่ายไฟให้หลอดไฟครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆปิดสวิตช์นะครับ วงจร Sensor นี้ก็จะไม่ทำงานครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานของเพื่อนๆได้นะครับ และในคลิปตอนต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำการต่อสายหลอดไฟที่ใช้งานคู่กับ Motion Sensor และสามารถเปิดและปิดสวิตช์เพื่อใช้งานหลอดไฟเองได้ด้วยครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท Prowork Retail จำกัด ที่ร่วมสนับสนุนเนื้อหาในคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง Prowork นะครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ Prowork รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP ENGINEER สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.